สวัสดีครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมวันนี้ก็ พา เจ้ามือสอดนะครับผม ไม้ประดู่นะครับมาลอง test กันให้ชมเนาะ รายละเอียดตัวนี้นะครับผมเป็นมือสอดจับขวานะครับทรง sniper มือสอดเนาะ จับขวา ช่วงชักอยู่ที่แปดสิบนะครับ เป็นรางทองเหลือง นะครับ ดูความตรง รางทองเหลืองครับรองรับลูกได้ถึงห้ามิลนะครับผม ปีกสี่สิบห้าเซนนะครับเป็น roller ในนะครับลูกปืนค้างคาวนอกเสริมยางได้นะครับ step นี้ อันนี้ลำนี้นะครับเป็นของพี่ประชาเนาะ พี่ประชาเจริญศิลป์นะครับผม แกให้ใช้ชื่ออย่างเงี้ยฮะ แกสลักชื่อให้แก น้อยตาปีนะครับผม ก็ step ประมาณนี้ครับ วันนี้จะมาลอง test ยิงเป้า ขวดน้ำนะฮะ เป็นลูกสี่มิลนะครับผมลูกสี่มิล ยาวสามสิบห้าเซน นะครับวันนี้ลองผูกสาย พี อี ด้วยเนาะ เดี๋ยวขึ้นยางยิงกันเนาะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมวันนี้ เดี๋ยวตากล้องมาอยู่ด้านหลังนะฮะ ถอยมาไกลๆเลยนะฮะ ช่างก็ยิงซ้ายเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> ออกดีครับผม นะ สำหรับมือใหม่นะครับอันนี้ถ้าใครเป็นแล้วก็ผ่านได้นะครับ เวลาขึ้นยางหรืออะไรก็พยายามอย่าให้ มันไปพันนะครับขึ้นยางขึ้นสาย พี อี เนาะ สอดใส่ให้ถูกต้องนะฮะ ถ้าใส่ผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับผม ใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับผมหน้าไม้ยิงปลาบางทีมันก็อยู่ที่คนใช้ด้วยเนาะ อันตรายไม่อันตรายอย่าประมาทนะครับผม ไปดูเป้ากันหน่อยหนึ่งเนาะ เห็นไหมฮะ ใส่สาย พี อี ใส่สาย พี อี ยิงนี่มันค่อนข้างจะนิ่งเนาะ ลูกจะไม่ค่อยสะบัดนะครับผมลูกจะนิ่ง วิธีค่อนข้างจะตรง ใช้ได้ครับผม ฝากผลงานด้วยนะครับ วันนี้ก็ส่งไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่า ต้องมัดยางอีกสองสามคู่นะฮะพี่แกเขาสั่งเพิ่มไปด้วยเนาะ ส่งให้พรุ่งนี้ทีเดียวเลย นะครับสี และกงเลกเกอร์ก็แห้งดีแล้วนะครับผมพร้อมใช้งาน ฝากไว้ด้วยครับ ช่างแป๊ะสามพรานสวัสดีครับ